ต่อยแพ้ดีเซลน้อยนะเจ็บอ่ะ
เจ็บป่ะ
โอ้โหมึง ยัดเข้าไปตรงๆอย่างนี้
มึงแทงเขาอย่างนั้น
ก่อนที่พี่
จะต้องด่ามันน่ะไม่ให้มัน
เนี่ย
ครับสวัสดีครับพบกับช่องมอสทะเลนะครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นักมวยเก่าอีกยอดมวยอีกคนนึงนะครับฉายาเขาก็ฉลามร้ายชายฝั่งนะครับตะวันออกศิษย์พูนชัยหรือตะวันออกเพ็ญมงคลนะครับพี่นันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีเซลน้อยอีกคนนะครับเป็นพิธีกรร่วม เพราะคู่นี้เขา เคยต่อยกันมาอยู่ เดี๋ยวผมถามก่อนพี่นันนี่เป็นคนแปดริ้วอำเภออะไร
อำเภอพนมสารคาม
พนมสารคาม อ๋อ
<coughs> จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานั่น ก่อนจะมาต่อยมวยพี่นันทำอะไรก่อนช่วงนั้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
7-8 ขวบอะ
ต่อยมวยแล้ว
ยังไม่ได้ต่อยยัง
ยัง เริ่มต่อย
อยู่วัดตอนนั้นอาศัยอยู่วัด
อ๋ออยู่วัด
หนองแหน
อ๋อวัดหนองแหนแล้วพี่นันเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนวัดหนองแหน
ถึงชั้นไหน
ป.7
แล้วการศึกษาจบถึงชั้นไหนอะ
มศ.2
มศ.2
ที่พนมดุลวิทยา
อ้าวทำไมเรียนแค่มศ.2ไม่จบเพราะอะไร
ไม่จบเพราะตอนนั้นอยากชกมวยอ่ะ
ก็เลยไม่เรียน
เลยไม่เรียน
ต่อยครั้งแรกนี่ตอนอายุ
9 ขวบ
อ๋อแล้วก็เลยทิ้งการเรียนเลย
ไม่ได้เรียนเลย
ครั้งแรกพี่นันต่อยที่ไหนเนี่ย
ครั้งแรกต่อยที่เกาะขนุนน่ะอำเภอพนมสารคามนะ
เป็นไงผล
อยู่ใกล้ๆ
ครั้งแรก
ชนะ
ชนะ
น็อก
ค่าตัว
90 บาทมั้ง90
สมัยก่อนภาคตะวันออกนี่ก็มีพี่นันมีพี่ล้อพวกนี้ที่ดังๆนะแล้วระดับประเทศเรา พวกเรารู้จักชื่อก่อนที่เขาเข้ากรุงเทพตอนนั้น
พี่นันต่อยมวยนี่อยู่แปดริ้วนี่นานมากกว่าจะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ก็เข้ากรุงเทพก็2016อ่ะ2516มาต่อยแถวสำโรงเนี่ยรอบนอก
พี่ต่อยกับใครมาบ้างสมัยก่อนที่เข้ากรุงเทพที่ดังๆยอดแอดก่อนที่จะมาแบบเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเราพอรู้ใครมีถึงแม้ไม่มีโซเชียลเราก็รู้ว่าใครดังไม่ดังในวงการมวย
อ่านจากหนังสือมวย
ก็ ต่อยไอ้บางคาน้อยลูกบางคา
พี่นันต่อยบางคาน้อยด้วยเหรอ
ไม่ใช่บางคาน้อยบางคา บางคาน้อยลูกบางคาไม่ใช่บางคาเรา
บาง ไม่ใช่บาง
ไม่ใช่บางไอ้ยันไม่ใช่
เป็นพี่ยัน
เป็นพี่ยัน
อ๋อ
พี่ยัน
อ้าวพี่บางคาน้อยก็ชื่อบางคาน้อยเหมือนกันเหรอ
บางคาน้อยบางคาน้อยลูกบางคาบางคาลูกบางคาบางคาลูกบางคา
แล้วก็
อ๋อ บางคาลูกบางคานี่คือพี่บางคาน้อยอ๋อ
บางค้าบางค้าลูกบางค้าไม่ใช่บางค้าน้อย
บางคาลูกบางคาบางคาน้อยมันไอ้ยัน
อ๋อ พี่นันต่อยอยู่แถวต่างจังหวัดนี่เยอะไหมก่อนจะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ไม่ ประมาณ15 ครั้ง
โอ้น้อยถือว่าน้อยไงน้อยมาก
น้อยน้อย เข้ามา
เพราะผมนี่เรา40
สมัยก่อนพี่นันต่อยใช้ตะวันออกศิษย์พูนชัย
ใช่
ของใครครับของ
พี่ไหวอ่ะสวัย
พี่ไหวกับเจ๊เพนป่ะ
ใช่
ของเขาเลยเหรอตั้งเริ่มเดิมที่ตั้งเริ่มใช้เลยเหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่อยู่เขาเริ่มใช้เลยโอ
ศิษย์พูนชัย
สิทธิ์
้
นะตั้งกันอยู่
สมัยก่อนใช้ศิษย์พูนชัยแล้วยังไงพี่นันถึงมาอยู่กับเฮียไหวกับเจ๊เพน
ที่เขากรุงเทพ
อ่า
มาใช้ศิษย์พูนชัยเนี่ย
ก็ ออกจากโรงเรียนใช่ไหมออกจากโรงเรียนในม.2อ่ะที่ไม่ได้เรียนอ่ะก็เข้ามาเลยแล้วมาอยู่ตรงไอ้ซอย ประดู่หนึ่งอ่ะ ถนนตกอ่ะ
เขาพอเดียวผมได้
ก็ซอย
นั่นแหละ
ไม่อยู่กับใครที่เนี่ย
ก็จำชื่อเขาไม่ได้แล้วนะ
มาซ้อมมวยหรือมาทำงานตอนนี้เขาอยู่
ก็กะจะมาซ้อมมวยเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้พี่ไหว ก็เขารู้จักกับคนที่ผมมาอยู่ด้วยนะเขาบอกเฮ้ยเอามาที่จะอยากเขาอยากทำค่ายมวยเขาบอกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยาก
อ๋อพี่ไหวนี่หัวหน้าค่ายศิษย์พูนชัย
ใช่ อ่า
ตอนนั้นมันมีหลายตัวนี่ศิษย์พูนชัยมีตะวันออก
อ๋อ
กิ่งชัย
มีสี่ทิศ
กิ่งชัย
กิ่งชัย
มีกิ่งชัย หลายอีกหลายคนที่ใช้ได้อะศิษย์พูนชัย
อ่า ได้
แล้วพี่นันเข้ามากรุงเทพไปซ้อมที่ไหน
ตอนแรกก็ซ้อมอยู่ราชบุรณะ
ลาดบุรณะ
เพราะค่ายใครเนี่ย
ค่าย
เนี่ยของพี่ไหวก็เนี่ยเขาเปิดใหม่เลยทำใหม่เลย
อ๋อทำค่ายเลย
อ่า
อ้าวแล้วพี่นันซ้อมอยู่ตรงนั้นนานนะถึงก่อนถึงจะมาซ้อมอยู่ศิษย์เสยเนี่ย
ซ้อมอยู่ตรงนั้นได้ สัก5-6 เดือนน่ะ
แล้วทำไมทำมาเข้าติดเลยจะได้ไง
มาฝากซ้อม
ก็พี่แก่พี่เม้งเนี่ย
อ๋อ
เขาเป็นคนไปนั่นใช่ไหมเขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่ไหว พี่ไหวก็เลยบอกว่าไปซ้อมโน่นดีกว่าซ้อมที่นี่โอ้โหเนี่ยดูดิเด็ก
ไม่ มีครูปั้มไม่มีอะไรด้วย
เออไม่มีคู่ปั้มไม่อะไรอะไรเงี้ยก็เลยไปโน่นไปแล้วก็เจอแกนี่แหละ
ก็ ตอนนั้น
อายุ
ผมไปอยู่ ศิษย์เสยเนี่ยตอนนั้นพี่นันยังไม่ได้เข้ามาซ้อมอยู่ศิษย์เสย
17 อ่ะ ยัง
ยังไม่เข้ามาซ้อมแต่ตอนนั้นมาเมืองเลาะซ้อมอยู่ศิษย์เสยแล้ว
เนี่ยอยู่
พี่นันมาซ้อมศิษย์เสยนี่ทันหลังโรงพักสำเร็จไหม
ใช่หลังโรงพักสำเร็จ
อ๋อนั้นก็ไล่ๆกันเพราะตอนนั้นผมอายุแค่11 12นี่แหละพี่นันก็โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนั้น
ตอนนั้นก็17อ่ะอายุ 17 อ่ะ
พี่นันโตเป็นหนุ่มแล้วผมก็11 12นี่แหละผมก็ไปซ้อมอยู่ศิษย์เสยแล้วก็ได้รู้จักกับพี่นันนะครับประมาณปี 17 17นั่นแหละก็รู้จักกับพี่นันแล้วก็สนิทกันมาตลอดแล้วพี่นันต่อยมวยนี่มีใครไหมที่ว่าต่อยแล้วเจ็บตัวเนี่ย
ใช่ 17 ต่อยแล้วเจ็บตัวก็มีต่อยนะเนี่ย
ต่อยแพ้ดีเซลน้อยนะเจ็บอะ
เจ็บป่ะ
โอ้โหก็มึง ยัดเข้าไปตรงๆอย่างนี้
มึงแทงเขาอย่างนั้น
ก่อนที่พี่
จะต้องด่ามันน่ะไม่ให้มัน
เนี่ยก่อนที่พี่จะขึ้นมาเป็นดาวรุ่งดังๆพี่ผ่านใครบ้างมั้ง
ช่วงนั้น
ตอนแรก
ที่ต่อยที่จำได้เนี่ย
เข้าตองเทพในน้ำหนักอะไรถามก่อนครั้งแรก
น้ำหนักกรุงเทพ42 กิโล
100 กว่าปอนด์
ร้อยกับ
ประมาณ
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึง 100 ปอนด์เนี่ย 42
100 ไม่100 ปอนด์
ไม่ถึงร้อย
ก็90 กว่าโล
แล้วผมอยากรู้ว่า พี่ผ่านใครมาบ้างถึงจะเป็นแนวหน้าเพราะพี่ถือว่าเป็นแนวหน้ามวยในเมืองไทยนะ
โอ้โหตอนนั้นเยอะ
ยกตัวอย่างมีใครพอจำได้ไหมครับ
ไอ้อะไรอะ
พวกทองพวกนี้เคยต่อยกันไหมทองพรทวี
ทองพรทวี ต่อยชนะ
พวก
ไอ้พวกไอ้โว
จอมโว
ไอ้โว
ไม่ก่อนนี้เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเลยนะ
พระเดชศึก
โอ้ต่อเยอะ
พวกเนี้ย อภิเดชน้อยสิทธิรัน
รุ่นนั้น
พวกเนี้ย
พี่นันได้แชมป์ล่ามเนินกี่เส้น
เส้นเดียว
เส้นเดียวร้อย
112
รถไฟเวทชนะใคร
กับใครอะ
ชนะไอ้ขาวสดไอ้ต้อม
เคยต่อยเขาจังไหม
ขาวสดศิษย์พระพรหมอ่ะ
ขาวจางสองครั้งชนะ
ขาวก็จางเลิกชัย
ขาวก็จาง
เลิกใช่
นั่นก็เก่งอยู่
คือพี่นันเนี่ยเขาตอนนี้เข้ามาเป็นดาวรุ่งเนี่ย100 ปอนด์เนี่ยเขาอยู่ชุดเดียวพี่แก่มั้งดีสุดเลยพี่
อ่า
เนี่ยจริงๆแล้วกูอยู่สิบเฟยนะแต่บังเอิญกูย้ายอยู่ศรีราชาก่อนเลยก็เลยไม่ได้จำอยู่สิบเฟยมวยที่ต่อยยากที่สุดเนี่ยที่ชกกับใคร
อืม
น่าจะเป็นแป้นน้อยนะ
ยากยังไงเลย
มั
เราเล่าฟังไง
นเป็นมวยจังหวะสามอ่ะผมว่ามันเป็นมวยจังหวะ
พี่นันต่อยกับแป้นน้อยกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
แพ้
แพ้
แล้วมีใครไหมนักมวยคนไหนที่พี่นันคิดว่าต่อยง่ายสุดเนี่ย
ต่อยง่ายสุดเหรอไอ้ขาวอ่ะไอ้อะไรเปรมชัยอ่ะไอ้พายัพ
พยับ
อ๋อพยับ
ง่ายไงต่อยง่ายเหรอ
ง่าย
พี่นันชนะเหรอ
ว่าง่ายชนะ
พี่ขาวตัวใหญ่กว่าพี่นันนะ
ใหญ่ใหญ่แต่ก็ต่อน้ำหนักอ่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้มามันแค่ว่ามวยจังหวะตีนด้วยกัน
อืมอืม
อันนี้ว่าไอ้ขามันมวยซ้ายพี่ใหญ่ไม่แพ้มวยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันเพราะอย่างนี้มันของธรรมดาเลยครับบางคนเนี่ยมันเป็นมวยทางเดียวกันแพ้จังหวะปั๊บเนี่ยมันจับจุดแล้วแพ้เลย
อืม
นะเขาไม่จังหวะเลย
บังตีนมันอย่างเดียว
เขามีเกมเดียวเนี่ย
ตีนซ้ายอะเนาะเขาตีนซ้ายตีนเดียว
แล้วต่อยผมเป็นไงเล่าเลยพบกันผมก็อยากรู้เลย
อ่า
ตอนแรกก็นึกว่ามันจะนิ่มๆ
ความรู้สึกผมนะผมก็ต่อยชื่อเสียงไปถึงพี่เราผมเป็นการขึ้นชั้นไป
อืม
นะพี่เคยได้ยินชื่อเสียงผมไหมตอนนี้ก่อนจะชก
โอ้โหทำไมไม่เคย
เหรอตอน
ก็ไปดูต่อยเรื่อยอ่ะ
ก็แสดงว่า
ต่อยเรื่อย
พี่นันก็เห็นมาต่อยตั้งแต่แรกๆแล้วมาต่อยกับพี่นันเนี่ยพี่นันคิดว่าจะชนะมันแมตช์ที่แรกเนี่ย
ใช่ ทีแรกก็ว่าน่าจะชนะนะ
เออแต่
พอดูแล้วมัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอ้โหแต่
แต่พอต่อยปั๊บเข็ด
ต่อยจริง เข็ดไม่ไหว
เออ
วันนั้นเนี่ยคุณรุ่งฟังขึ้นมานะถามว่าซ้อมดีไหมซ้อมดีมากเพราะคิดว่าไงป่ะ
อืม
วัดบุญพี่ชนะคุณไปเลยถ้าแพ้ไม่เสียหาย
อ่า อ่า
สองยกไม่ถูกตัวเหมือนกัน
อืม
ไปก้าวยืนมาแปะไปแปะไปถึงตัวไปทันก็
อืมอืม พี่นันเขาไม่มวยเข่าเขามวยฝีมือนะ
นิ่งอ่ะพี่นันนิ่ง เฮ้ย เขาฟังเนี่ยเขาเป็นมวยฝีมือตีนซ้ายหนักนะ
อ่า
ในมีตีมีสู้มีนอกมีในนะแต่ว่า
อ่า อืม
จังหวะเหลี่ยมเนี่ยเขาดี
อืม
นะพวกกูจะเข้าไปโดนที่นะ
อืม
สองยกกูไปลองยกสามกูว่า ป๊าบนะ
อ่าถึงตัวถึงตัว
มึงอยู่ไหนกูอยู่นั่นอยู่ไหนอยู่นั่น
โอ้โห นั่นนะมันไม่ต้องจับมา
จับนี่กูเข้าไม่ได้นะ
จิ้มจึ๊กจึ๊ก
พี่จับไหนพี่นั่นจับคองี้นะจับคองี้นะ
จับคอมัน
แต่กูก็ตีไปเรื่อยตีทุกวันเขาค่อยๆหงายดิ
อยู่ ต้อยมันยก เนี้ยมันยกปึ๊กปึ๊กแต่ว่าโอ้โหแม่ง
มวยสูงยกไปก็ได้เปรียบแล้วถึง
ย้ำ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 ยกย้ำไง
อืมอืม
พอเดี๋ยวพอย้ำย้ำก็เขาก็เอา
ยก
ผมไม่ชนะพี่นันตรงไหนบ้างผมรู้สึกว่า เพราะว่าแกผลักคนนี้แล้วลูกนี้กูพอผลักปั๊บกูแทงยาวอ่ะ
นะ
อืม
ลูกนี้กูแทง
อืมอืม
ถนัดกูเลย
อืม
แต่ยอมรับนะพี่นันเป็นคนเป็นมวยต่อยยากเตะหนักแล้วเหลี่ยมดี
ต่อยยากเป็นมวยเตะตีหนัก
แต่ว่าที่ชนะได้เพราะแกนิ่มเองเนื่องจากว่าเพย์บอยอ่ะ เพราะพวกแค่นี้เพย์บอยสมัยก่อนลุงเกมเห็นมีกียีแล้วพวกเป็นชั้นเนี่ย
อืม อืม
ได้โกแก่มึงจำได้เลยถูกไหมผมพูดอ่ะ
โกแก่
น่ะมากูบอกแล้ว20 ปีมึงมาเถียงกู
วงเวียนเล็กอ่ะ
โกแก่มีอะไรกับผมตัดจนเจ้าของร้านแม่ง
แล้วพี่นันต่อยมวยนี่ที่ประทับใจสุดนี่รู้จำได้ไหมว่าชนะใคร
รู้สึกว่าชนะไอ้เรือนแก้วสอประสิทธิ์นะ
เรือนแก้วสอประสิทธิ์
ได้นี่ต่อยไหม
รู้สึกว่าเป็นรองด้วยเรือนแพชก
เล่นแพ้ต่อยไหม โอ้ยต่อยมือดีแล้วสมัยก่อนเด็กๆให้กูไล่เลย
พี่นั้นต่อยก็เรือนแพแพ้ชนะ
ชนะ
ชนะเรือนแพ
เรา
ขุนเข่าขมังเวทสมัยก่อนเขาดังอยู่
ดั
อืม
ง
พวกเพชรน้ำหนึ่งเมืองคนพิทักษ์พวกนี้เคยต่อย
ใช่เพชรน้ำหนึ่งต่อย
อืม
พระรหัส
พระหัสโลเงิน
โล่เงิน
พอชุดน้อยไม่ได้
อ่า
พอทุนน้อยไม่ได้ต่อย
เด่นเท่านี้น้อยต่อยไหม
แต่เขาจะให้ไปต่อยแต่ไม่ได้ต่อย
เด่นเท่านี้น้อยต่อยไหมเคยไหม
อืม
แต่ทุนน้อยไม่นั่นเขา
ช่วงนั้นใครดังๆตอนนี้รุ่นเดียวกับพี่ตอนช่วงที่พี่ต่อย
เลิกก่อน ไอ้เลาะ
เก่งกาจเกตเกรียงไกรแต่พวกนี้ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ไอ้เก่งกา พวกนี้อยู่ด้วยกัน
ก็เขารุ่นเดียวกับพี่เนี่ยก็ดัง
รุ่นเดียวกันดังรุ่น
มันดังมาพร้อมกันนี่
เขามาก่อน
ดังรุ่นเดียวกัน
เข้ามาก่อนอ๋อ
แต่เขามาก่อนนะ
อ่าอืม
ตอนนั้นช่วงนั้นมีใครดังๆมาปะทะใครมามั่ง126ช่วงก่อนที่มาต่อย 170พวกผมเนี่ย
นรงค์น้อยเคยไหม
นรงค์น้อยนี่เป็น130แล้วนรงค์น้อย
พี่นันเคยต่อยกับนรงค์น้อย
น้องใครต่อยมั้ง
น้อยหนองคาย
หนองคาย
3 ครั้ง
ใครนะ
หนองคายต่อยกัน3 ครั้ง
แล้วเป็นไงผล
แพ้2 ครั้ง
เหรอ
ครั้งสุดท้ายชนะ
แล้วลงน้อยอ่ะ
นรงค์น้อยชนะครั้งเดียว
เตะหนักไหม
ต่อยครั้งเดียวเอา
สกัดเคยต่อยไหม
สกัดต่อย
ไปต่อยกับมือเยอะ
แพ้ชนะ
แพ้
แพ้
แล้วก็ไอ้ รักแท้ไอ้ยูโซฟไอ
หลักแท้เมืองสุรินทร์ยูโซ
้
พี่โซเป็นไง
ประวิตรเคยต่อยไหม
ชนะ
ประวิตรศรีธรรมอ่ะ
ประวิตร2 ครั้ง
แพ้ชนะ
ชนะ
โอ้ยนี่เขาแพ้ประวิตร
แม่เอกใจสิบนา
สิ งห์หนุ่
สิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่ม
สิง
ม
เอกชัย
โอ้โหต่อยเป็นไงหนักไหม
เอกชัยอะไรพวกเนี้ยต่อย โอ้โหแม่ง
โอ้ยหนักกูถามพี่นะ
แพ้ชนะต่อยกับสิงห์หนุ่มเอกชัย
แพ้ ผมแพ้เขา
อ๋อ
ชนะแต่ว่ามันเดินตาลอยเลย
น่านฟ้าเสียราเดโช
นั่นว่าเก่ง
อะไรพวกเนี้ย
อ๋อพี่นำนี่ก็ต่อยมาเป็นร้อยไหม
มากนะ เดินต่อมือดีเยอะปะทะด่านเนอะ
ก็น่าจะเกือบเพราะนี่ก็
เขาเป็นด่านเหมือนกันนะ
ตอนนั้น
ต่อยต่างจังหวัดน้อยอ่ะ
พี่ล้อพี่นี่เขาเป็นด่านเหมือนกันนะใครผ่านเขาถึงไปเจอตรงนั้นกันนะ
อืมอืม
126นี่จะมีนี่อีก
โรบินสัน
โลอีสาน
เออลมอีสานสอชนิกุล
นี่โน่นนะไปต่อยถึงโน่นนะบ้านเขาขอนแก่น
ขอนแก่นแพ้ชนะ
ชนะ
ชนะลมอีสานอืม
หมด
ตอนนั้น
มีครั้งหนึ่งครั้งแรกเป็นต่อเยอะถึง 10-1 แล้วแต่กรรมการจับเสมอ
อ่า
ผีเสื้อ
อ๋อต่อยกับลมอีสานกี่ครั้งสองครั้ง
ผีเสื้อ 2 ครั้ง
อ๋อแล้วครั้งหลังก็ไปชนะที
ที่โน่นเล่ย
ขอนแก่นเลย
แก้มือที่ขอนแก่น
อืม พี่นันช่วงรุ่งรุ่งดังๆสุดเลยเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่ตอนนั้น
ได้
รับมากสุดในชีวิตจะมากที่
120,000
ต่อยใครดิ
ต่อยกับเลิงศักดิ์
อ๋อเริง
โอ้
พรทวี
ศักดิ์พรทวีพี่นันแพ้ชนะ
ต่อยรายการเดียวที่เองต่อยกัน วิชาน้อยที่ชนะ
ลุมพินี
ที่ลุมพินีอ่ะ
เรียนผมจากรายการใหญ่รายการใหญ่
เก็บเรื่อง3 ล้านกว่าบาทอ่ะ
คนน่าเยอะ
พี่นันแพ้ชนะต่อยก็เริงศักดิ์
ชนะ
ชนะเหรอ
ชนะ
พี่นันต่อยรายการเร็วคุณจ่ายงาน
เออใช่เพราะสมัยกูเด็กๆเนี่ยเวลาพี่นันต่อยกูก็ไปดูเกือบทุกครั้งอะเพราะต่อยศึกมุมน้ำเงิน
รู้สึก
ก็นี่เป็นด่านวัดกูไง
อืม
เพราะกูชนะใครมารู้วัดกับพี่นี่ก่อนแล้วถึงไปเจอพวกหนองคาย
อ๋อ
โอ้โหตอนนี้นั่นต่อยยาก
รุ่นนั้นที่พี่นันต่อยนี่มีเขาเรียกอะไรมวยขวัญใจไหมที่พี่นัน
ที่ชอบอ่ะพี่นะ
ที่ชอบอะสมัยนั้นน่ะ
ผมชอบผุดผาดน้อย
พี่หมู
อ๋อ
พี่หมูเพราะมันมวยเตะ
อืม
เหมือนกัน
แล้วก็ชอบอะไรนะชาลิตเจ้ามงกุฎอ่ะแต่ก่อนนี่ชอบ
อ๋อ
ชาลีต่อยมวยแล้วผมนี่เด็กๆก็ต่อยชีวิตผีกูดู
เด็กๆนะต่อยทีวีสี
กูเนี่ยดูมวยครั้งแรกเลยเนี่ยกูดูชาญฤทธิ์เจ้ามงกุฎต่อยช่องเจ็ดสี
ก็มึง
ใช่
ดูพร้อมกูเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เพราะ เมื่อก่อนกูไม่เคยดูชาญฤทธิ์
เออ
แต่พี่ชายกูก็ชอบแล้วก็บอกว่าเก่งมากชาญฤทธิ์เจ้ามงกุฎ
เก่งมากเตะก้านคอเก่ง
มวยแปดริ้วนะ
ใช่
เขาบอกแต่การคอเก่งแล้วเวลาตอนนั้นชาญฤทธิ์ต่อยเขาก็เลยพากูไปนั่งดูมวยดูชาญฤทธิ์นี่แหละ
ชาลี กูก็ดูเราเขาต่อยกับญี่ปุ่นน่ะ
อืม
ได้ผมไม่เคยทานมวยกูเลยไปขอตังค์พ่อเลยเขาบอกชาลีต่อยก็เลยดูแกดังมากตอนยุคนั้นเตะก้านคอ
อืม เออ โอ้ยสมัยนั้นถ้าช่องเจ็ดสีนี่
ไม่มี สื่อเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ
ช่องเจ็ดสีนี่ต้องชาญฤทธิ์เจ้ามงกุฎ
ใช่
อันดับแรกเลยเพราะคนสมัยก่อนเขาชอบชาญฤทธิ์กันเออเดี๋ยวถามอีกนิดนึงค่าตัวแบ่งยังไงสมัยนั้น
ชอบชอบ
คนละครึ่ง50-50อ่ะ
ดีไหม ดีไหมรับเต็มไหม
ส่วนมากเลยไม่เต็มอ่ะค่อยๆให้อ่ะ
พูดตรงๆเลย เหมือนกัน ทยอยนะ
อ๋อทยอยให้แต่ก็ให้ครบใช่ไหมทยอยให้
ทยอยให้อะไรเงี้ย แต่ที่ได้เต็มนามีอยู่น่าจะ3 ครั้ง
อืม
ไปต่อยที่ขอนแก่นแล้วก็ไปต่อยที่ จันทบุรีต่อยไอ้ต้อมเนี่ย
นี่ที่กูกลับแล้วเพราะอะไรวะระดับยอดมวยเขาบอกรับเต็มเลยนะรับเต็มนี่นะแทนที่รับที่กรุงเทพเปล่ารับต่างจังหวัด
อ๋อขาวสด
แล้วก็ที่เต็มในกรุงเทพก็คือต่อยก็เลิงศักดิ์เนี่ยได้60,000ก็ได้
ค่าแสดงค่าตัว120,000
120,000 แล้วก็
คนละครึ่งใช่ไหมเนี่ยคนละครึ่งใช่ไหม
คนละครึ่งแล้วก็เอาบริจาคซะ5,000
อ๋อสมัยก่อนนักมวยต้องรวมบริจาครายการใหญ่ๆเนี่
ไอ้นี่ไงที่ ร่วมบริจาค
ไม่ต้องมาบอกกูหรอก
ย
พ
โดนทุกงวด
มึงอะโดนทุกไฟต์อะนะ
อต่อยเสร็จปุ๊บไอ้โฆษกนี่เลยประกาศแล้วบอกตะวันออกศิษย์พูนชัยบริจาค10,000 เอาละเฮ้ย
นี่แกดีนะแกยังประกาศของกูไม่เคยประกาศเลย
นี่อะไรวะ
ไม่รู้เรื่องด้วย
เรายังไม่รู้เรื่องด้วยเลยว่าต้องบริจาคอะไรเงี้ย
ของนี่นะประกาศของกูนี่นะหักเงียบๆโด
อืม
แล้วก็
นงวดกูละหมื่นกองทัพไทยสายใจไทยโดนตำรวจโดนงวด
อืมอืม
ได้มา55,000 ตอนนั้นอ่ะ
จริงๆแล้วมีอะไรนี่หน่อยตำรวจไม่น่าจับกูนะเพราะกูช่วยเยอะนะ
แล้วก็ไปชกที่ เมืองจันท
ต่อยกับพี่ต้อมนะขาวสด
ร์วันนั้น ต้อมเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็แสนศักดิ์ป้องกันแชมป์โลกอะมั้ง
อ๋อวันนั้นผมไปดูอยู่
นั่นน่ะ ไอชาติก็ต่อย
ไอ้กล้องต่อยก็ตะแบกเจ้าวนาแสนศักดิ์ป้องกันแชมป์กับบอลโลบู
เนี่ย
มันรู้เชียงใหม่มั้ง
ป่ะ
ไม่รู้
ไอ้อะไรไอ้โจ
ไอ้มวยดำๆอ่ะ
ดำ
กมาวานีอะไร
เออโ
ๆนั่นน่ะ
ไอ้โจ
จเซฟคัมปวนีเออ
โยเซฟกมาวานี
อืมอ๋อนั้นวันนั้นพี่นันก็ต่อยด้วยเหรอ
ต่อย
อืม
คู่เอก
อ๋อ
กันน่ะดาวธงกับไอ้จิ๋มมามั้ง
ต่อยใคร
จิ๋มสอง จิ๋มกับจิ๋มมันชกกัน
อ๋อต่อยก็เก่งกล้าพี่จิ๋มดาวธงต่อยก็
เก่งกล้าเก่งกล้า
จิ๋มเก่งกล้าสิทธิ์เซย รายการใหญ่วันนั้นแล้วพี่นันมาเลิกมวยปีไหนเนี่ย
2529
ต่อยใครครั้งสุดท้ายเลือกหมด
ชอสวนอนันต์ไหนคมแท้
อ๋อคมแพ้คมแพ้ชอสวนอนันต์แพ้
แพ้
ชนะ
อ๋อชนะแล้วก็
น็อกด้วย
แล้วทำไมถึงเลิกอ่ะ
ฟัน
แล้วไม่เลิกอ่ะ
ฉีกเลยตรงเนี้ย
แล้วทำไมถึงเลิก
ที่เกียจอ่ะมัน
เบื่อ
ไฟสุดท้ายได้ค่าตัวเท่าไหร่ไฟสุดท้ายได้ค่าตัวตอนนั้น
เบื่อ 35,000มั้ง
อ๋อลง
ดีนะพี่สมัยก่อนั
35,000 แต่ย งไม่แบ่งนะ
ค่าตัวยังแบ่งกันใช่ไหมอ๋อยังอ่ะ
โอ้โหก็เหลือแสดงว่าช่วงหลังนี่ก็
ดาว
โรยมาเยอะ
ดาวลงละแบบ
แต่ดาวก็ยังไม่
อืม
โอ้โห
ลงเลยไอ้นั่นก็รักแล้ว
เที่ยวมากเลยไปไหน
กิน
สมัย
โอ้โห
ตัวนะ
เริ่ม
คือแบบแทบจะไม่ได้ซ้อมอ่ะพูดง่ายๆอ่ะไปไหน
แม่เสียดายไม่รู้จักกูตอนนั้นเลย
กำลัง <laughs> ก็แสดงว่าหลงแสงสีช่วงหลังมันนี่ที่แพ้บ่อยเนี่ย
เนี่ยเจอไอ้ตายอ่ะประจำอ่ะไปผับไปเทคไปหาอะไรเจอไอ้เหี้ยตายอ่ะ
<laughs> ก็เลยเลิกเลย
ตายแล้วก็เลย ไม่ไหวเลิกดีกว่า
เลิกมวยแล้วพี่นันไปทำอะไร
ตอนแรกก็มาอยู่ตรงแถวประตูน้ำอ่ะอยู่ประตูน้ำไม่ทำอะไรหรอกแล้วเสร็จแล้วไอ้หนุ่ย
ทำไง
ไอ้สีทิศอ่ะ
ไอ้หนุ่ยสี่ทิศ
บอกไปดิเนี่ยไปหาอยู่กันมาดดีกว่าบอกงี้ไปอยู่กันมาดอยู่ใกล้กล้องนี่หว่ามันก็อยู่กลับไปอยู่พัทยาแล้ว
อ๋อเพราะตอนนั้น พี่นันเขา เลิกมวยแล้ว
แล้วก็กลับ
แล้วกูก็ตอนนั้นกูยังต่อยมวยไทยอยู่
ยังต่อยสาก
มวยไทย
มวยไทยต้อง
ลตอนนั้นน่ะเริ่มเป็นสากลแล้ว
สากลแล้วเหรอ อ๋อ แล้วผมก็เลยชวนไอ้หนุ่ยไปก่อน
ไอ้หนุ่ยไปก่อน
เอา ไอ้หนุ่ยสี่ทิศเป็นมงคลเนี่ยไปเป็นเทรนเนอร์ที่ค่ายครูแล้วพี่นันก็ตามมา แต่พี่นันเนี่ยไปอยู่ค่ายศิษยธงนี่ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะพี่นันเขาไม่เคยเป็นเทรนเนอร์ไหม
ไม่เคยเป็น
พี่นันนี่ตอนเลิกมวยก็ไปอยู่พัทยาแล้วก็ตอนหลังก็ไปคุมอยู่ดิสโก้ดัก
ใช่
ไปคุมที่ผับดิสโก้ดัก
ใช่
หลังจากที่ไปอยู่พัทยาแล้วออกจากดิสโก้ดักแล้ว
อ่า ก็มาอยู่ด้วยกันนะ
ช่วงนั้นผมเริ่มมาเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินแล้ว
แล้วก็เอาพี่นันเนี่ยมาขับรถ
อ่า ไอ้หนุ่ย
อยู่หลายปีพี่นันเขาขับรถให้ผมอยู่หลายปีอยู่แล้วช่วงนั้นก็ นางน้องพี่เป็ด
อ่า
ก็มาขอพี่นันไปขับรถให้พรทิพย์ขับอยู่นานไหมช่วงนั้นถึงปีไหม
น่าจะสักปีได้ปีหนึ่งอะ
ที่มาขับรถให้บาสนี่คือหลังจากกลับจากญี่ปุ่น
โอ้ยมันทีหลังแล้วกลับแล้ว
กลั
กลับมาแล้ว
จากญี่ปุ่นมันกลับ
พี่นันไปอยู่ญี่ปุ่นหลายปีไหม
3 ปีได้มั้ง
โอ้ยมันอยู่น้อยวะนึกว่ามันอยู่นาน
3 ปีน่าจะเกือบ4 ปีอ่ะ
มีเงินเก็บไหมกลับมาจากญี่ปุ่น
โอ้ยมี
แล้วหลอกเขามาเยอะไหม
อยู่ล้านกว่า
อ๋อที่ว่าไป
กลับมาจากญี่ปุ่นนะมีล้านกว่า
แล้วตอนนี้ลูกกี่คนพี่นันมีลูกกี่คน
มีไหม
สองคน
มี
สองคนโตหมดแล้วมั้งไอ้
ก็
คนโตเท่าไหร่
คนโต31
โอ้ย
31
โอ้โห
แล้ว
คนเล็ก28
อ๋อแสดงว่าจบหมดแล้วอะเด็ก
28 จบแล้ว
แล้วตัวนี้พี่นันก็ไม่ได้ทำอะไร
ตอน ไม่ทำอะไรเนี่ยก็
ว่างๆก็ไปหาเพื่อนฝูง
ใช่
เพื่อสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะให้พี่นันฝากอะไรถึงกับเด็กนักมวยรุ่นใหม่หน่อย
น่าจะตอนช่วงนี้ก็น่าจะได้อัดฉีดเยอะนะพูดง่ายๆเก็บไว้มั่ง
นะ ดีกว่าช่วงเราเยอะ
แล้วเรื่องการฝึกซ้อมหายขยันอะไรยังไง
ขยันน่าจะต้องให้ขยันกัน
ความซื่อสัตย์ของนักมวยนี่สำคัญ
ใช่
ผมถามพี่นันนี่ตอนสมัยก่อนพี่นันต่อยนี่เคยโดนไล่ไหม
สำคัญนะ เคยโดนไล่ครั้ง
กี่ครั้ง เลย
ต่อยก็ใครตอนโดนไล่
สิงห์ปฐมพงศ์สุรการ
อ๋อเหรอ
อ๋อตำรวจใช่ไหมสิงห์ปฐมพงศ์สุรการตำรวจหน้าหล่อๆหน่อยนึง
นะตอนนั้นเที่ยวจัดมาก
อ๋อร่างกายไม่ดี
ร่างกายไม่ดี
เคยที่พูดตรงๆถามจริงพี่เคยล้มมวยไหม
ล้มมวยไม่เคยนะ
ไม่เคยมีคนมาติดต่อไหมนะ
ไม่เคย มี
อ๋อ
แต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขา
เออไม่
ไม่ต้องอย่างนั้น
แต่ทุกวันนี้ก็ยังนั่นอยู่
เออมันเราไม่เชื่อแต่เราพูดถึงความรู้สึกอย่างเงี้ยเพราะว่า
มี
เออ
สุดท้ายนี้แล้วก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นัน ตะวันออกเพ็ญมงคลหรือศิษย์พูนชัยเจ้าของฉายาฉลามร้ายชายฝั่งตะวันออกนะครับ